นะครับ <coughs> เหรียญห้าบาทที่นักสะสมเขานิยมกันนะครับก็คือปีสองห้าสี่หก แล้วก็ปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับผมมีตัวอย่างปีสี่หกนะครับ นี่นะครับสองห้าสี่หกนะครับไม่ใช่ว่า อ่าไม่ใช่ว่าขายได้ทุกปีพศนะครับไม่ใช่นะครับขายได้เฉพาะบางปีพศเหรียญห้าบาทผมจะรับซื้อปีสี่หก แล้วก็ปีสี่ศูนย์นะครับถ้าปีสี่หกเนี่ยจำนวนการผลิตหลักแสนเหรียญราคารับซื้อก็เล่นกันหลักร้อยนะครับผมจะรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยถึงสามร้อยบาทถ้าเป็นห้าบาทปีสี่หกแบบนี้นะครับ อ่ากล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับต้องขออภัยนะครับ อ่าพอมองเห็นนะครับ ห้าบาทปีสี่หกนะครับรับซื้อเหรียญละสองร้อยถึงสามร้อยบาทสภาพผ่านการใช้งานแต่ถ้าเป็นเหรียญห้าบาทปีสี่ศูนย์จะรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ สองพัน นะครับ สองพัน ถึง ห้าพัน บาทถ้าเป็นห้าบาทปีสี่ศูนย์ อ่าเหรียญห้าบาท ปีสี่ศูนย์ผลิตออกมาแค่ หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญนะครับอันนี้คือจุดสำคัญที่ เหตุผลที่ทำให้เหรียญมีราคานะครับก็คือจำนวนการผลิต นะครับอันนี้พอเข้าใจนะครับ แนะนำเหรียญห้าบาทรับซื้อปีสี่หกและปีสี่ศูนย์นะครับส่วนเหรียญหนึ่งบาท เหรียญหนึ่งบาทที่นักสะสมต้องการนะครับก็คือปีสองเก้านะครับ นี่นะครับสองห้าสองเก้าคือเหรียญหนึ่งบาทรุ่นแรกนะครับที่ผลิตออกมาเป็นเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญหนึ่งบาท ก่อนหน้านี้ หนึ่งบาทหลังวัดหนึ่งบาทเรือหงส์ หนึ่งบาทตราแผ่นดินนะครับจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทใหญ่นะครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นเหรียญหนึ่งบาทเหรียญเล็กแบบนี้นะครับรุ่นแรกที่ผลิตออกมาก็คือปีสองเก้านะครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับหนึ่งบาทปีสองเก้าถ้าเป็นช่อฟ้าสั้นจะรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทถ้าเป็นหนึ่งบาทปีสองเก้าช่อฟ้ายาวจะรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูเหรียญหนึ่งบาทต่อเลยนะครับดูแค่ปีพศขายได้เลย ก็คือปีสองเก้า นะครับ อ่าดูแค่ปีพศขายได้เลยหนึ่งบาทปีสองเก้าถ้าเป็นเหรียญอ่าปีอื่นๆนะครับ ยกตัวอย่างเหรียญนี้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาท ปีห้าหกนะครับ อ่าสองห้าห้าหก ถ้าใครเจอเหรียญหนึ่งบาท แต่ว่าไม่ใช่เป็นปีสองเก้าถ้าเจอแบบที่เป็นพระเศียรตรงแบบนี้ ก็ขายได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะ background หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเคลียร์นิดนึงนะครับเผื่อว่าจะภาพจะชัดขึ้นนะครับ อ่า โอเคพอได้นะครับ <coughs> เหรียญหนึ่งบาทแบบแรกที่รับซื้อคือหนึ่งบาทปีสองเก้านะครับ อ่าแบบแรกนะครับหนึ่งบาทปีสองเก้าแบบที่สอง หนึ่งบาทผิดพลาดจากการผลิตนะครับ อันนี้ขายได้ทุกปีพศนะครับดูที่ลักษณะของความผิดพลาด เหรียญนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่มีหัวกับก้อยตรงกัน นะโอเคนะครับเข้าใจนะครับ สังเกตที่เหรียญนะครับด้านก้อยหันขึ้น แล้วด้านหัวก็หันขึ้นนะครับแบบนี้รับซื้อเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับปกติเหรียญหนึ่งบาท ด้านก้อย กับด้านหัว เนี่ยจะสลับกันนะครับ อ่านี่พอเข้าใจนะครับเหรียญปกติด้านก้อยกับด้านหัว นี่นะครับ สลับกันนะครับ แบบนี้คือแบบปกตินะครับ ถ้าใครเจอเหรียญหนึ่งบาท ด้านก้อย แล้วก็ด้านหัว เนี่ยตรงกันแบบนี้ รับซื้อเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับ อันนี้คือเหรียญหนึ่งบาทแบบที่สองนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงนะครับ ขายได้ทุกปีพศ ยกเว้นเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกนะครับ ถ้าเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกเนี่ย ถ้าเป็นหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกที่มีด้านก้อยกับด้านหัวตรงกันน่ะยังไม่ได้รับนะครับจะยกเว้นอยู่รุ่นเดียวนะครับเดี๋ยวอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่งบาทพระเศียรตรง แบบนี้ขายได้ทุกปีพศ นะครับยกเว้นรุ่นกาญจนาภิเษก ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับแบบที่ขายได้จะต้องเป็นหัวกลับ นะครับ ไม่งงนะครับเพราะว่าเหรียญเหรียญรุ่นนี้กาญจนาภิเษกนะครับทุกชนิดราคาหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทออกแบบมาเป็นพระเศียรตรงหมดทุกเหรียญ นะครับถ้าเกิดว่าเจอรุ่นนี้พระเศียรตรงไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับรุ่นนี้ตรงทุกเหรียญนะครับแบบที่นักสะสมต้องการของเหรียญรุ่นนี้ก็คือจะต้องเป็นแบบหัวกลับนะครับ อ่าเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปสั้นแล้วก็เอาตัวอย่างเหรียญจริงๆมาให้ดูแล้วกันนะครับ มาดูกันต่อนะครับ <coughs> คลิปนี้มีให้ดูสามรูปแบบนะครับ อ่ารูปแบบแรกนะครับ ปีสองเก้า ดูแค่ปีพศขายได้เลย แบบที่สอง ก็คือเป็นหนึ่งบาท พระเศียรตรงแบบนี้ก็รับซื้อนะครับเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทแบบที่สามนะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาท เขาเรียกว่าเหรียญปั๊มเบี้ยวนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะเบี้ยวนะครับมันมันเขาเรียกว่าเหรียญ off center นี่นะครับ ลักษณะของการปั๊มเบี้ยวแบบนี้ถ้าใครมีถ้าใครเจออย่าเอาไปใช้นะครับเก็บไว้ดีกว่าแบบนี้รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้พอพอมองเห็นนะครับ จุดสังเกตนะครับแบบที่สาม ก็คือเป็นเหรียญในลักษณะของการปั๊มเบี้ยวหรือที่ศัพท์ทางนักสะสมเขาเรียกว่า ตีนอกจานบังคับนะครับเหรียญมันปลิ้นออกมา นอกนอกนอกบล็อกนะครับลักษณะออกมาก็เลยเบี้ยวแบบนี้นะครับแบบนี้คือเหรียญผิดพลาดจากการผลิต นะครับ แบบนี้รับซื้อนะครับเริ่มต้นที่สองร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ผมมีตัวอย่างมาให้ดูสามเหรียญนะครับใครที่รับชมไม่ทันก็สามารถดูไลฟ์สดย้อนหลังได้นะครับ อ่าอันนี้คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับแนะนำอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือเหรียญสิบบาท เหรียญสิบบาทหลักๆเลยที่ผมรับซื้อผมจะ ผมจะรับซื้อ ปีสามหนึ่ง นะครับ ปีสามหนึ่งเหรียญยอดนิยมเลยนะครับ อันนี้ปีสามหนึ่งนะครับไม่ใช่ปีสามสามปีสามสามจำนวนการผลิตหนึ่งร้อยเหรียญอันนั้นน่ะเล่นกันหลักแสนหลักล้านโอกาสที่เราจะพบเจอในระบบหมุนเวียนน้อยมากนะครับแทบจะเป็นศูนย์ผมก็ไม่ได้เน้นรับซื้อปีสามสามนะครับผมจะเน้นรับซื้อเหรียญที่เรามีโอกาสเจอได้จริงๆนะครับตัวอย่างในคลิป นะครับอันนี้คือปีสามหนึ่ง สองห้าสามหนึ่งถ้าเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานจะรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยบาทแต่ถ้าใครมี เหรียญเก่าเก็บที่บ้านนะครับสภาพสวยๆปีสามหนึ่ง สิบบาทจะรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ นะอันนี้เป็นเหรียญที่ส่งมาขายนะครับ อันนี้รีวิวให้ดูนะครับเนี่ยเมื่อวานส่งมา ส่งมาจากกระบี่สามเหรียญนะครับ นี่นะครับส่งมาสามเหรียญเมื่อวานรับเงินไป สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่ง ผมทำคลิปรีวิวแกะกล่องให้ดูไปแล้วนะครับสามารถไปรับชมได้หน้าหน้าเพจนะครับ อันนี้คือยอดนิยมเลยนะครับเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งรับซื้อเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทถ้าเป็นสภาพแบบนี้นะครับ อ่าปีสามหนึ่งนะครับอันนี้อาจจะหายากสักนิดนึงนะครับ เหรียญปีเหรียญสิบบาทที่หาง่ายหน่อยก็จะมีปีสี่หนึ่ง นะครับ ก็ลองสังเกตเหรียญที่ผ่านมือมานะครับถ้าเจอปีพศ ตามที่ผมบอก ก็ขายได้นะครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับความหายากหาง่ายนะครับ <coughs> อันนี้จะหาง่ายขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่ง จำนวนการผลิต เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญนะครับถ้าเป็นปีสี่หนึ่งจะรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าสิบบาทนะครับฟังราคาแล้วอย่า <laughs> อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งในกลุ่มซื้อขายตอนเนี้ย ขายกันน่าจะไม่เกินเหรียญละเก้าสิบบาทนะครับ อย่างน้อยๆก็มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ นี่นะครับแต่ว่าราคาที่ขายกันในกลุ่มกับราคาที่ผมรับซื้อ จะไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าผมเป็นพ่อค้าเหรียญผมซื้อมาห้าสิบ หกสิบผมก็จะไปขายอยู่ที่เหรียญละ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับ นะอันนี้คือคือคือราคาที่รับซื้อแล้วก็ราคาที่เขาขายกันนะครับ ลองลองสังเกตดูนะครับ อ่าปีสี่หนึ่งนะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ <coughs> ปีสี่สอง อันนี้ก็จะพบเจอกันบ่อยขึ้นมานิดนึงนะครับอะไรที่ผลิตเยอะพบเจอบ่อยราคาก็จะไม่แพงนะครับสภาพผ่านการใช้งานปีสี่สองรับซื้อเหรียญละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาท นะครับ ราคาจริงๆนะครับที่ขายได้จริงไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับแต่ถ้าเป็นปีสี่สองสภาพไม่ผ่านการใช้งานจะรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทนะครับ อ่าหลักๆเลยนะครับเหรียญสิบบาทหลักๆที่ผมรับซื้อก็คือปีสามหนึ่ง นี่นะครับ สภาพผ่านการใช้งานเก่าๆการันตีให้เหรียญละห้าร้อยบาทขั้นต่ำนะครับแต่ถ้าเป็นไม่ผ่านการใช้งานหรือว่าผ่านการใช้งานน้อยก็จะรับซื้ออยู่ที่เหรียญละ หนึ่งพัน บาทเริ่มต้นนะครับ อ่าโอเคนะครับก็